สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทเรียนเซลล์สำหรับอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็หัวข้ออาทิตย์นี้คือพลังแห่งการพลิกแย่ให้เป็นเยี่ยม พระเจ้าสามารถจะช่วยสถานการณ์แย่ๆของเรา พระเจ้าสามารถจะช่วยใครก็ตามที่อยู่ในมุมอับของชีวิต ให้กลายเป็นยอดเยี่ยมได้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับไม่ต้องกลัวว่าเรากำลังเผชิญอะไรอยู่ตอนนี้ท่านอาจจะมีความทุกข์ใจอาจจะมีความเศร้าใจอาจจะมีความเสียใจผิดหวังใจอาจจะมีสิ่งที่แย่ๆเกิดขึ้นกับท่านในตอนนี้แต่ว่าผมอยากจะบอกกับคุณว่า ถ้าเกิด พี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าแสวงหาพระเจ้า พระเจ้าจะสามารถเปลี่ยน สิ่งที่แย่ให้กลายเป็นสิ่งที่เยี่ยมได้ในชีวิตของคุณ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกันครับพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาอยู่รวมตัวกันในกลุ่มเซลล์พระเจ้าแล้วก็ขอให้เซลล์วันนี้เราจะสามารถมีสติปัญญาที่มาจากพระองค์แล้วก็เราจะสามารถเปลี่ยนสิ่งที่แย่ให้กลายเป็นเยี่ยมได้ด้วยพลังที่มาจากพระองค์เราขออธิษฐานร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับหันไปบอกคนด้านซ้ายด้านขวาว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนจากแย่ให้เป็นเยี่ยมในชีวิตคุณแน่นอน เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับอาจารย์อนุภาพได้พาเราไปใน2พงศาวดารบทที่14และ16นะครับแล้วก็มีกษัตริย์คนหนึ่งที่อาจารย์พูดถึงคืออาสานั่นเองนะครับเขาก็ มีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าในช่วงแรก เขาก็มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตของเขานะครับแล้วก็ แต่พอเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้านั้น มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาก็คือเขาก็เจอวิกฤตเจอสิ่งที่แย่ๆเข้ามาในชีวิตของเขาเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดเรายังคงไว้วางใจพระเจ้าแน่นอนพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจอศัตรูเราจะไม่เจอสิ่งที่แย่ๆแต่ว่าในขณะที่เราเจอศัตรูในขณะที่เราเจอสิ่งที่แย่พระเจ้าจะช่วยเราเพราะฉะนั้นเราจะมีกำลังพิเศษที่มาจากพระองค์นะครับเหมือนกับ ในบทที่15นะครับ ข้อที่7กล่าวว่า แต่ท่านทั้งหลายจงกล้าหาญอย่าให้มือของท่านอ่อนลงเพราะว่าพวกท่านจะได้รับบำเหน็จในกิจการของท่าน วันนี้พระเจ้าจะประทานพละกำลังให้กับท่านเมื่อท่านทำงานของพระองค์เมื่อท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระองค์เรามาดูใน2พงศาวดารบทที่14และ16นะพี่น้องครับในบทที่14 15เนี่ยเราจะเห็นอย่างชัดเจนว่าอาสาเชื่อฟังพระเจ้า แต่พอเขาตัดสินใจไม่เชื่อฟังพระเจ้าในบทที่16ชีวิตของเขานั้นเริ่มตกต่ำลงชีวิตของเขานั้นเริ่มเจอสิ่งที่แย่ๆจากสิ่งที่ชีวิตที่เยี่ยมจากชีวิตที่พระเจ้าปกคุมนะครับ เมื่อเขาไปพึ่งพา คนที่ไม่ใช่มาจากพระเจ้า เมื่อเขาเริ่มไม่พึ่งพาพระเจ้าชีวิตเขาเปลี่ยนจากเยี่ยมเป็นแย่ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมหวังว่าเราทุกคนที่กำลัง ร่วมกันอยู่ในกลุ่มเซลล์นี้ เราอาจจะเจอสิ่งที่แย่ๆแต่ว่าพระเจ้าจะช่วยให้เป็นเยี่ยมได้แต่สำหรับคนที่เยี่ยมอยู่แล้วพี่น้องครับก็อย่าทิ้งพระเจ้าอย่าเลิกเชื่อฟังพระเจ้าเพราะว่าเมื่อเราเลิกเชื่อฟังพระเจ้าเมื่อไหร่เมื่อเราเลิกฟังเสียงของพระเจ้าหรือว่าคนของพระเจ้าเมื่อไหร่จากเยี่ยมนั้นจะกลายเป็นแย่ได้เพราะฉะนั้นจงเชื่อฟังพระเจ้าโอเคทีนี้เรามาดูใน2พงศาวดารบทที่14บทที่14 15เนี่ยเขาดีอาสาดีนะครับอาสาเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อเขา เจอศัตรูอยู่ข้างหน้าเขาทำศึกพระเจ้าประทานชัยชนะให้กับเขา คนที่ เชื่อฟังพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าเขาทำยังไงพี่น้องครับมีอยู่5อย่าง อย่างแรกคืออะไรพี่น้องครับเขาทำสิ่งที่ดี ใน บทที่14ข้อ2นะครับอาสาทรงทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรพระยาเวห์พระเจ้าของ พระองค์ เพราะฉะนั้น วันนี้ขอเราทำสิ่งที่ดีอย่าทำสิ่งเลวอย่าทำสิ่งที่มันไม่ดีในสายพระเนตรของพระเจ้าอะไรที่มันเป็นความบาปอะไรที่มันเป็นความสกปรกเปื้อนในชีวิตของเราอย่าทำอย่าด่าคนอย่านินทาคน นะครับอย่าอิจฉาริษยา อย่าอยากจะแก้แค้นใครบางคน แต่จงทำสิ่งที่ดีเพื่อที่ถวายเกียรติพระเจ้าอย่างที่สองคนที่เชื่อฟังพระเจ้าคนที่อยู่ในการปกคุมของพระเจ้าเขาทำอะไรพี่น้องครับเขาทำลายความบาปในข้อที่3พระองค์ทรงรื้อแท่นบูชาพระต่างด้าวและ ปูชนียสถานสูงทั้งหลาย พังเสาศักดิ์สิทธิ์และโค่นบรรดาเสาอาเชรา เขาทำลายความบาปทำลายรูปเคารพต่างๆในชีวิตวันนี้อะไรเป็นรูปเคารพในชีวิตของพี่น้องบ้าง เงินหรือเปล่า เพศตรงข้ามหรือเปล่า อำนาจหรือเปล่า ชื่อเสียงหรือเปล่า ที่เราสนใจเรื่องพวกนั้นมากกว่าสนใจที่จะเชื่อฟังพระเจ้าจงทำลายสิ่งเหล่านั้นซะ โอเคอย่างที่3ครับคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเขาทำอะไรอีก เขาแสวงหาพระเจ้าในข้อที่4ทรงบัญชาให้ยูดาห์แสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษ ของตนเพราะฉะนั้นวันนี้ครับขอให้เราแสวงหาพระเจ้าไม่ใช่แสวงหาอย่างอื่นวันนี้เราแสวงหาอะไรมากที่สุด ตื่นขึ้นมาเราแสวงหาอะไร ตื่นขึ้นมาเราสนใจมือถือเราหรือเปล่าเอ๊ะวันนี้มีใคร inbox มาหรือเปล่าวันนี้มีใคร DM เราหรือเปล่าวันนี้มีคนกดไลค์หรือเปล่าหรือเมื่อคืนนี้มีใครมาทักฉันมาหรือเปล่าหรือว่าเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับจิตใจที่อยากแสวงหาพระเจ้าเราเปิดพระคัมภีร์เพราะว่าเราอยากจะอยู่ในการประทับของพระเจ้าเราอยากจะให้พระคำของพระเจ้านั้นหล่อเลี้ยงชีวิตของเราตลอดทั้งวันก่อนนอนพี่น้องครับเราห่วงเราแสวงหาอะไรมากที่สุด บางคนนั้นอาจจะแสวงหาทางออกของปัญหาของชีวิตหรือว่าทางออกของปัญหาการงานของท่านแต่ว่าพี่น้องครับขอให้เราแสวงหาพระเจ้าขอให้เราแสวงหาพระเจ้าในทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเจอปัญหาไม่ว่าเราจะไม่มีปัญหาก็ตามขอให้เราแสวงหาพระเจ้าและพระเจ้าจะประทานชัยชนะให้กับพี่น้องทีนี้มาดูอย่างที่4ครับพี่น้องครับเขาทำอะไรอีกเขาเชื่อฟังพระเจ้าในข้อที่4ให้รักษาธรรมบัญญัติและพระบัญญัติ พี่น้องเห็นอย่างชัดเจนว่าเขาเชื่อฟังพระเจ้า นะครับทำตามสิ่งที่พระองค์บอกเพราะฉะนั้นการที่เราได้ยินเสียงพระเจ้าเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะให้คำตอบกับเราแต่หลายๆครั้งเนี่ยที่เราไม่สามารถเปลี่ยนจากแย่ให้กลายเป็นเยี่ยมได้เพราะว่าอะไรจริงอยู่เราอาจจะได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่ว่าเราไม่ตัดสินใจเชื่อฟังพระเจ้าและทำตามเสียงของพระเจ้าพระเจ้าบอกว่าให้เลิกกับคนนี้ซะ แต่เราก็ตัดสินใจไม่เลิก พระเจ้าบอกว่า ไปเข้าชั้นเรียนไว้คลาสซะ แต่เราก็ตัดสินใจไม่ทำตาม พระเจ้าบอกว่าไปคืนดีกับคนนี้ซะ แต่เราก็ไม่ตัดสินใจ ไปคืนดี จริงอยู่เราอาจจะได้ยินเสียงพระเจ้าแต่ว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์อะไรถ้าเกิดเราไม่ตัดสินใจเชื่อฟังและทำตามเสียงของพระเจ้าเพราะฉะนั้นวันนี้ ขอให้เราเชื่อฟังพระเจ้า เมื่อเราได้ยินเสียงของพระเจ้าแล้ว เราจะทำตามสิ่งที่พระเจ้านั้นตรัสกับเราอาเมนไหมครับพี่น้อง อาเมนและสุดท้ายคนที่เชื่อฟังพระเจ้านั้น เป็นยังไงบ้างเขาได้ รับพระพรจากพระเจ้า เมื่อพี่น้องทำสิ่งที่ดีต่อพระเจ้าเมื่อพี่น้องตัดบาปออกจากชีวิตเมื่อพี่น้องแสวงหาพระเจ้าเมื่อพี่น้องนั้นเชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องครับท่านจะได้รับพระพรจากพระเจ้า ท่านจะสามารถได้รับพระพรจากแย่ให้กลายเป็นเยี่ยมได้ ในข้อที่5กล่าวว่ามีความสงบสุขภายใต้พระองค์ และข้อ6พระองค์ทรงสร้างเมือง ป้อมในยูดาห์เพราะแผ่นดินมีความสงบสุขโอ้โหพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีสงครามถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอในสิ่งที่แย่ๆอยู่ณตอนนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราไว้วางใจพระเจ้าเราแสวงหาพระเจ้าเราเชื่อฟังพระองค์พระเจ้าจะประทานสันติสุขที่เกินความเข้าใจให้กับเราอย่างแน่นอน อาเมนไหมครับพี่น้องโอเคทีนี้เมื่อกี้เราอ่านบทที่14นะครับซึ่งอาสาเนี่ยเขายังเป็นคนดีอยู่เขายังเชื่อฟังพระเจ้าอยู่นะครับผมเขายังไว้วางใจพระเจ้าบทที่15เนี่ยเขาก็ยังแสวงหาพระเจ้าอยู่นะครับแล้วก็บทที่15ข้อ4กล่าวว่าแต่เมื่อ พวกเขาทุกข์ยากพวกเขาทั้งหลาย หันมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลและแสวงหาพระองค์ เขาทั้งหลายก็พบพระองค์โอ้โหพี่น้องครับเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าเราจะพบพระองค์และอ่านต่อไปในข้อ7แต่ท่านทั้งหลายจงกล้าหาญอย่าให้มือของท่านอ่อนลงเพราะว่าพวกท่านได้รับบำเหน็จในกิจการของท่านนะครับแล้วก็ข้อ8เมื่ออาสาทรงสดับฟังถ้อยคำเหล่านี้คือคำเผยพระวจนะของอาซาริยาบุตรโอเดนก็ทรงมีพระทัยกล้าหาญขึ้นพระองค์ทรงขจัดสิ่งน่าสะอิดสะเอียนจากแผ่นดินยูดาห์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อเราเห็นอย่างชัดเจนเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีคนหนึ่งที่พระเจ้าใช้มาเป็นผู้รับใช้พระองค์ เขาบอกบางสิ่งบางอย่างกับอาสานะครับ อาซาริยาเนี่ยมาพูดบางสิ่งบางอย่างกับอาสาและอาสาเลือกที่จะ เชื่อฟังผู้รับใช้ของพระเจ้า เขาก็มีความกล้าหาญขึ้นพระเจ้าก็ช่วยเขานะครับพระเจ้าก็ให้เขานั้นได้รับพระพรจากพระองค์เมื่อเขาเชื่อฟังผู้รับใช้พระเจ้าเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆพี่น้องครับ หนึ่งคือเราต้องแน่นอนเราฟังเสียงพระเจ้า และบางครั้งพระเจ้าจะใช้คนของพระองค์ มาเตือนสติเรา มาเตือนชีวิตเรา และถ้าเกิดเราฟังคนเหล่านั้นเราก็จะได้รับพระพร อาจจะมีบางคนคิดว่าอาจารย์พีทเราฟังเสียงพระเจ้าอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องฟังเสียงมนุษย์หรอกนะครับพี่น้องครับถ้าเกิดเราฟังเสียงพระเจ้านะครับอย่างเดียวซึ่งแน่นอนเราควรจะฟังเสียงพระเจ้าแต่หลายๆ ครั้งพระเจ้าจะใช้มนุษย์นะพี่น้องครับมาพูดกับเราในบางครั้ง นะครับถ้าเกิดเราไม่ฟังเสียงคนของพระเจ้าพี่น้องครับเราคงไม่ได้พระคัมภีร์เล่มนี้มาถึงทุกวันนี้หรอกพระเจ้าทรงใช้อัครทูต12คนถ้าเกิดคนในยุคนั้นไม่ฟังอัครทูต12คนผู้รับใช้ของพระองค์ นะครับเราก็คงไม่ได้รับความรอดหรือว่าไม่ได้ยินเรื่องของพระคริสต์จนถึงทุกวันนี้อาจก็เป็นไปได้เหมือนกันแต่เพราะว่าอะไรแต่เพราะว่ามีใครบางคนเนี่ยเลือกที่จะเชื่อฟังคนของพระเจ้านะครับมีใครบางคนเลือกที่จะเชื่อฟังผู้ที่พระเจ้าใช้จนทำให้เรานั้นสามารถที่จะได้รับรู้เรื่องราวของพระเจ้าได้จนถึงทุกวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ หนึ่งแน่นอนเราต้องเชื่อฟังเสียงของพระเจ้าเป็นอันดับหนึ่ง แต่บางครั้งพระเจ้าจะใช้คนของพระองค์ใช้ผู้รับใช้นะครับที่เป็นมนุษย์นั้นพูดกับเราเตือนกับเรานะครับแล้วก็ให้แง่คิดกับเรามุมมองชีวิตกับเราและถ้าเกิดเราเชื่อฟังคนของพระเจ้า พี่น้องก็จะได้รับพระพร อาเมนไหมครับในบทที่ 14-15 เราเห็นว่าอาสาเชื่อฟังพระเจ้าแต่พอมาถึงบทที่ 16 พี่น้องครับอะไรเกิดขึ้นเขาเนี่ยเริ่มไม่เชื่อฟังพระเจ้าแล้วเลิกพึ่งพาพระเจ้า เลิกแสวงหาพระเจ้า แล้วก็ไปพึ่งพาพระราชาของซีเรียบทที่ 16 ข้อ 7 เนี่ยเราเห็นอย่างชัดเจนนะครับพี่น้องครับว่า อาสาเนี่ยไปพึ่งพระราชาของซีเรียแต่ไม่พึ่งพาพระยาเวห์ของพระเจ้าของฝ่าพระบาท เมื่อเขาทำเช่นนั้นแล้ว พี่น้องครับโอ้โหหายนะเริ่มเข้ามาสู่ชีวิตของเขาละ จากสิ่งที่เยี่ยมๆในชีวิตของเขาเริ่มแบบกลายเป็นสิ่งที่แย่เพราะว่าอะไรเขาเลิกพึ่งพาพระเจ้าและพี่น้องครับไม่ใช่แค่เลิกพึ่งพาพระเจ้าเท่านั้นเขาเนี่ย โกรธคนของพระเจ้าด้วยพระเจ้าส่งคนไปเตือนเขาพระเจ้าส่งผู้รับใช้ของพระองค์ไปเตือนเขาโกรธอีก ในข้อที่9นะครับผมแล้วก็ข้อที่10เพราะว่าพระเนตรของพระยาเวห์สอดส่องอยู่เหนือแผ่นดินโลกทั้งหมด เพื่อให้กำลังกับคน เหล่านั้นที่จริงใจต่อพระเจ้าแต่ฝ่าพระบาททรงทำอย่างโง่เขลาในเรื่องนี้เพราะตั้งแต่นี้ไปฝ่าพระบาทจะทรงมีศึกสงครามและอาสาก็กริ้วผู้ทำนายนั้นและทรงจับเขาขังคุกโอ้โหพี่น้องครับบางครั้งเนี่ย ศิษยาภิบาลเตือนเราผู้นำเตือนเราพี่เลี้ยงเตือนเราเราไม่พอใจ เราไม่พอใจคนของพระเจ้าเราก็เลยไม่มาโบสถ์เราก็เลยขังเขานะครับผมในความคิดของเรานี่แหละเนี่ยเสียงของคนของพระเจ้านะอยู่ตรงนี้พอไม่ต้องมามีส่วนร่วมกับชีวิตของฉันหรอก พี่น้องครับอย่าทำอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อเราทำอย่างนั้นเมื่อไหร่ ก็เหมือนกับการที่เรานั้นไม่ฟังเสียงของพระเจ้าดังนั้นผมหวังว่าวันนี้เราจะเชื่อฟังพระเจ้าและเชื่อฟังคนของพระเจ้าบทเรียนสำหรับวันนี้คืออะไรพี่น้องครับ คือ 1. ใช้ทุกโอกาสเพื่ออุทิศตัวให้พระคริสต์ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสไหนก็ตามพี่น้องครับจงขอบคุณพระเจ้า จงใช้โอกาสนั้นไม่ว่าเราอาจจะมีงานวันเกิดของเรา จงใช้โอกาสนั้นในการอุทิศตัวให้กับพระเจ้าเราอาจจะให้งานวันเกิดของเรานั้นเป็นเหตุให้เพื่อนของเรารู้จักพระเจ้าหรือว่าในช่วงคริสต์มาสนี้พี่น้องครับจงให้โอกาสนี้ที่เรากำลังจะชวนคนมารู้จักพระเจ้าได้ในวันคริสต์มาสที่จะเกิดขึ้นในวันที่17และวันที่24พี่น้องครับ จงใช้ทุกโอกาสเพื่ออุทิศตัวให้กับพระคริสต์ในขณะที่เราไปทำงานจงถือว่าพี่น้องกำลังทำงานให้กับพระเจ้าอยู่ในขณะที่เราไปกลุ่มเซลล์ในขณะที่เรารับใช้ในขณะที่เราทำบางสิ่งบางอย่างให้กับใครบางคนพี่น้องครับจงให้สิ่งนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเรากำลังรับใช้พระเจ้าอยู่ เคล็ดลับที่สำคัญคืออะไร จงทำเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยจิตใจที่เรารักพระเจ้า พี่น้องครับการรับใช้พระเจ้าการอุทิศตัวกับพระเจ้ามันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่เสมอไป แต่พระเจ้าบอกว่าถ้าเกิดเราสัตย์ซื่อกับสิ่งเล็กๆพระเจ้าจะอวยพรจากสิ่งเล็กๆนั้นให้กลายเป็นสิ่งที่ใหญ่ๆได้เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับจงใช้ทุกโอกาสเพื่อที่จะอุทิศตัวให้กับพระเจ้าอย่างที่สองคืออะไร อย่างที่สองคือฟังคำสอนบ่อยๆพี่น้องครับให้เราอ่านพระคัมภีร์บ่อยๆ ฟังคำสอนของพระเจ้าบ่อยๆฟังบทเรียนที่อาจารย์อนุภาพสอนตอนเช้า นะครับโบสถ์เราเนี่ยมีคลังข้อมูลเยอะมากๆถ้าเกิดพี่น้องไป YouTube นะครับพี่น้องก็เปิดได้เลยแล้วก็สมัยนี้เนี่ยมีคำสอนเพี้ยนเยอะนะครับพี่น้องก็ต้องถามผู้นำของท่านก่อนถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยอยู่ในบ้านเสรีภาพของเราพี่น้องไม่ต้องห่วงครับอาจารย์อนุภาพนั้นท่านพูดออกมาจากชีวิตที่อยู่บนพระคำของพระเจ้าอาจารย์นั้นเตรียมคำเทศนาบนพื้นฐานของพระคำเสมอเพราะฉะนั้นพี่น้องครับฟังคำสอนบ่อยๆนะครับผมพึ่งพาพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์บ่อยๆแล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่3คืออะไรอ้างพระคำใช้กับตน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับให้เราอ้างพระคำใช้กับชีวิตของเราบ่อยๆ อ้างพระคำว่าพระเจ้าจะอวยพรเราอ้างพระคำว่าเราคือลูกของพระเจ้านะครับยกตัวอย่างเช่นอะไรในวิวรณ์บทที่2ข้อ10บอกว่าจงซื่อสัตย์ จบจนวันตาย และเราจะมอบมงกุฎแห่งชีวิตให้แก่เจ้าพี่น้องครับอย่าให้อะไรมาทำให้เราสั่นคลอนในความสัตย์ซื่อในความเชื่อของพระเจ้าจริงอยู่เราอาจจะเจอเรื่องแย่ๆจริงอยู่เราอาจจะเจอในสถานการณ์ที่ยากลำบากบางคนอาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดีอาจจะมีปัญหาที่ครอบครัวอยู่แต่พี่น้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นจงสัตย์ซื่อจนถึงที่สุดจงสัตย์ซื่อจนถึงวันตายจงสัตย์ซื่อจนถึงเยือกสุดท้ายที่หัวใจเราจะเต้นหรือว่าเราจะสามารถหายใจได้จงให้ลมหายใจสุดท้ายของเราการเต้นหัวใจจังหวะสุดท้ายของเราเราจะสามารถตอบตัวเองได้เราจะสามารถบอกกับพระเจ้าได้ว่าพระเจ้าลูกสัตย์ซื่อจนถึงหยดสุดท้ายของชีวิตของลูกจริงๆอาเมนไหมครับพี่น้องและท่านจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตท่านจะได้รับบำเหน็จที่มาจากพระเจ้าเมื่อท่านเชื่อฟังพระองค์เมื่อท่านได้ยินเสียงของพระองค์และเชื่อฟังพระเจ้าทำตามสิ่งพระเจ้าตรัสกับท่าน ท่าน จะได้รับสันติสุข ได้รับบำเหน็จ ได้รับมงกุฎแห่งชีวิต ได้รับพระพรนานาประการ จากชีวิตที่ยอดแย่ จะกลายเป็นชีวิตที่ยอดเยี่ยมเมื่อท่านไว้วางใจและเชื่อฟังพระองค์ วันนี้ไม่ทราบมีใครบ้างที่ เข้ามาในกลุ่มเซลล์ท่านอาจจะยังไม่รู้จักพระเจ้า ท่านอาจจะเจอปัญหาแย่ๆอยู่ ผมอยากจะบอกกับพี่น้องว่า พระเจ้า รักท่าน และท่านจะอยากจะบอกกับพระเจ้าว่าลูกอยากจะ อัญเชิญองค์พระเยซูเข้ามาในชีวิตเป็นพระผู้ช่วยให้รอดให้พี่น้องเอามือขวาแตะหน้าอกของท่านและหลับตา อธิษฐานตามผมนะครับ วันนี้ ลูกขอเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซู เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด วันนี้ ลูกขอพระองค์ ทรงเปลี่ยนสิ่งที่แย่ๆ ในชีวิตของลูก ให้กลายเป็นเยี่ยม ลูกขอติดตามพระองค์ และให้ชื่อลูกนั้น อยู่ในบัญชีสวรรค์ ลูกขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับที่เพิ่งอธิษฐานเมื่อสักครู่นี้และสำหรับพี่น้องที่ มีความเชื่อในพระเจ้า ที่ผ่านมา สำรวจตัวเองดูสิครับ ว่าท่านมีบางเรื่องหรือเปล่าที่ยังไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้า ตรัสอะไรกับพี่น้องล่าสุด และเราตอบสนองต่อสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเราสิ่งที่พระเจ้าตรัสกับเราอย่างไร มันอาจจะยาก มันอาจจะทำให้เราอึดอัด แต่ว่ามันก็คุ้ม แน่นอนเพราะว่าพระเจ้าจะเปลี่ยนจากสิ่งที่แย่ให้กลายเป็นเยี่ยมเมื่อเราเชื่อฟัง เมื่อเราทำตามสิ่งที่พระองค์ขอพี่น้องคุยกันครับสวัสดีครับ